โดยทางนายอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก็มีการเชิญชวนให้นายช่างนะคะจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ทั้งสามอำเภอค่ะมาร่วมประชุมเพื่อที่จะลงพื้นที่สำรวจถึงความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนจากกองกำลังภายนอกประเทศนะคะโดยจะเร่งรัดให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าค่ะ นายนฤทธิ์ปานกวงณอยุธยานายอำเภอโคกสูงนะคะได้เชิญนายช่างโยธาจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่สามอำเภอก็คืออำเภอวัฒนานครอำเภออรัญญประเทศและอำเภอโคกสูงมาร่วมประชุมรับเอกสารสำหรับการสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วที่ได้รับความเสียหายจากการระเบิดในเหตุความไม่สงบระหว่างไทยและกัมพูชาเพื่อลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและประเมินเพื่อขอรับเงินเยียวยา สำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยบ้านเรือนเสียหายจากกรณีที่กองกำลังภายนอกประเทศทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะได้กำหนดกรอบในการจ่ายเงินเยียวยาเอาไว้นะคะซึ่งก็แบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ด้านด้วยกันอาทิเช่นค่าวัสดุซ่อมแซมบ้านสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยประจำและเป็นเจ้าของเองโดยบ้านที่เสียหายทั้งหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะรัฐจะช่วยเหลือในอัตราไม่เกิน สองแสนสามหมื่น บาทส่วนบ้านที่เสียหาย สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รัฐจะช่วยเหลือในอัตราไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาทและเสียหายไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเหลือในอัตราไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทส่วนค่าเครื่องมือประกอบอาชีพนะคะเท่าที่จ่ายจริงแต่ว่าไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อครอบครัวค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพเบื้องต้นค่าเครื่องครัวอุปกรณ์ค่าเครื่องนอนค่าเครื่องนุ่งห่มค่าเช่าบ้านค่าดัดแปลงที่เป็นที่พักชั่วคราวค่าซ่อมแซมยุ้งข้าวโรงเรือนคอกสัตว์ค่าซ่อมแซมบ้านครอบครัวผู้ที่มีผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการและค่าวัสดุซ่อมแซมบ้านเรือนเสียหายเหล่านี้เป็นต้นค่ะ ทางด้านท่านนายอำเภอท่านเปิดเผยค่ะว่าได้ให้นายช่างโยธาที่มาประชุมทั้งหมดแบ่งกันลงพื้นที่สำรวจสองวันด้วยกันโดยบ้านที่ได้ดำเนินการสำรวจกับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสระแก้วไปแล้วเป็นบ้านที่เสียหายทั้งหลังนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจำนวน สิบ หลังคาเรือนและจะมีการประชุมกันในวันที่ เก้า มกราคมนี้อีกครั้งค่ะส่วนในระยะเวลา สอง วันนี้ก็จะให้นายช่างที่มาประชุมวันนี้เข้าไปสำรวจบ้านที่เสียหายบางส่วนหรือว่าเสียหายน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดมีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด หลังนะคะเพื่อที่จะนำมาพูดคุยแล้วก็ทำข้อมูลพิจารณาเยียวยา ในวันที่ แปด ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะที่ห้องประชุมอำเภอโคกสูงและจะเรียกประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอเพื่อสรุปยอดเงินเยียวยาให้เสร็จภายในสัปดาห์หน้าเพราะว่าจะต้องทำการเร่งรัดให้เสร็จเพื่อขอรับเงินเยียวยาโดยเร็วที่สุดโดยบ้านที่เสียหายทั้งหลัง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจำนวน สิบ หลังนะคะก็จะได้รับเงินก่อนอย่างแน่นอนทางนี้ท่านนายอำเภอยังย้ำเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าขอให้ประชาชนที่บ้านเรือนเสียหายมั่นใจว่าการช่วยเหลือเยียวยาจะดำเนินการให้เร็วที่สุดและพิจารณาเงินในการช่วยเหลือให้เป็นธรรมและดีที่สุดสำหรับชาวบ้าน
ในส่วนของระเบียบการช่วยเหลือนะครับบ้านที่เสียหายทั้งหลังนะครับคือเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็จะได้รับเงินช่วยเหลือจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท รวมกับงบกลางของสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็จะเสนอขอไปก็รวมกันแล้วได้ สองแสนสามหมื่น บาทนะครับสำหรับบ้านที่เสียหายทั้งหลังคือเสียหายเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับส่วนเสียหายที่ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเราก็จะเยียวยาตามสัดส่วนที่เสียหายจริงนะครับก็โดยการประเมินที่เราจะออกไปทำการประเมินนี่แหละครับ สำหรับการพิจารณานะครับเราก็จะต้องดูส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เสียหายนะครับเสียหายจาก เหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นหลังคาผนังประตูหน้าต่างนะครับช่างโยธาที่เราได้รับความร่วมมือเนี่ยก็ออกไปประเมินประเมินราคามานะครับพอเรา ประชุมอนุมัติเสร็จแล้วนะครับเราก็จะส่งเอกสารหลักฐานเข้าไปที่กรมปภแล้วก็เงินก็น่าจะอนุมัติมาก็สามารถที่จะจ่ายได้เลยคงไม่ไม่ใช้เวลานานครับถ้าผ่านที่ประชุมแล้วก็เห็นชอบตามตามที่การสำรวจมาเรียบร้อยแล้วครับผม